สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอ่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศดูค่ะท่านผู้ชม คือเขาขอบ่เนาะ
ทะเลหมอกเลยครับผม
ป๊าดจากฝนตกเมื่อคืนค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาคลิปนี้น้ำเชี่ยก็จะพาพี่น้องไปตามแนวทาง เลขของสายนนทบุรีเนาะ
ครับผม
ค่ะอ่าเพิ่นวิเคราะห์ดีมากค่ะท่านผู้ชม เบิ่งไปก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ ฟังไปก่อนค่ะน่าติดตามมากค่ะ
เหล็กราง
ค่ะเลขล่างค่ะท่านผู้ชม คืนนี้เจอกันนะคะ คืนนี้เจอกันแม่ FC น้องจอกเนาะ
ครับผม
ค่ะพาดงามคักเนาะ
เอาใส่พี่น้องเบิ่งอีกจักรอบเลย
ค่ะ
โอ้
เอาวิวมาให้พี่น้องเบิ่งดินี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
วิวหยังก็เถอะ
วิวหลักล้าน
โอ
ครับผ้ม
หลังบ้าน
ทางบ้าน
พาดค่ะท่านผู้ชมมึงเนี่ยงามคักงามเนี่ยค่ะ หมอกงามมื้อเช้ามาค่ะท่านผู้ชมมึงเนี่ยค่ะ เอาไปฟังพอกันเลยเนาะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชียวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 67เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะอ่าคลิปนี้มีพอเพิ่นโทรมาจากนนทบุรีเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เพิ่นวิเคราะห์ตัวเลขลาง เพิ่นบอกว่าเลขลาง เพิ่นถูกประมาณ 20 งวดค่ะท่านผู้ชม
โอ้ ครับ
คันจำบ่ผิดเนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่าไปถามเพิ่นอยู่ในคลิปก็ได้ค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยขออ่าเพิ่นสัมภาษณ์แล้วก็วิเคราะห์ให้พี่น้องฟังค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เพิ่นอยากบอก เลขเพิ่นมันเข้าดีค่ะท่านผู้ชมสองตัวล่างค่ะ หรือว่าเด่นล่างสองตัวมาหนึ่งตัว
ครับ
ค่ะ บีบเข้ามาแล้วดิค่ะท่านผู้ชม
แม่น
จังอาจารย์ม่อมแม่มเพิ่นก็มีสามตัว เพิ่นก็เข้าแทบทุกงวดเนาะ
ครับ
ค่ะอาพอมาจากนนทบุรีนี่ บีบเข้ามาอีก เหลือสองตัวค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นตาเบิ่งเป็นแนวทางอยู่ที่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณ FC ทุกท่าน หรือว่าเซียนหรืออาจารย์ทุกท่านที่เพิ่นโทรเข้ามาบอกแนวทางบางเทียน้ำเชี่ยกะอ่าจดไว้ก่อน จดไว้เบิ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ บางเทียกะอัดเลยเลขหน่อยคูเนาะค่ะ เอาไปรับชมรับฟังกันเลยเด้อค่ะ เลขลางพ่อจากสายนนทบุรีค่ะท่านผู้ชม พ่อสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ
พ่อสวัสดีครับผม
ครับผม
ค่ะ อันว่าจั่งไหนก็พ่อเลขลางเด่นลางนี่ เดินดีแม่นบ่ค่ะ
ก็ดีอยู่ครับ
อันปีที่แล้วพ่อว่าถูกเลขลางจักงวดมาแล้วค่ะพ่อปีที่แล้ว
โอ้ถือหลาย
โอ้ครับ
ถือหลายงวดอยู่
อืม อันเห็นว่ายี่สิบงวดขึ้นได้แม่นบ่พ่อ
แม่น
โอ้
แต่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 มันเป็นเลขวิ่ง
แต่มันเป็นเลขวิ่ง
ครับ
ครับ
จักโตก็พ่อ
สองตัวเทละสองตัว
สองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ โอ้ สุดยอดอยู่ดีพ่อ คือบ่โทรบอกนำเชียในปีที่แล้วพ่อ
โอ้ย อันเบอร์นี่ผมได้มาทีหนึ่งแล้วผมโทรอยู่บ่ติดจักเที่ย
โอ้หรือว่าสลับตัวผิดบุน่ะนะ
บ่แม่นเบอร์นี่ล่ะรถ
เบอร์นี้เล่นบ่พ่อ
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้โทรปุ๊บรับปั๊บเลยเดะ
แล้ว ผมโทรไปมันมันบ่ติดแหมผมว่าบ้าปิดไว้บ่วะ
โอ้
อืม
เบอร์ศูนย์เก้าสองบ่พ่อ
มันเบอร์ที่ให้ไม่กินแหม
โอ้มันติดปกติดีเนาะ
อืม
ปกติดีบ่
ค่ะ เอามาเริ่มปีใหม่กันเลยเนาะพ่อ
ครับ
ค่ะ เริ่มปีใหม่กันเลย
อัน
เอาพ่อเอ่อปีนี้นี่ เลขเด่นลางมีสองตัว เดือนมกรานี่ วันที่สิบเจ็ดนี่ย้อน ขอย้อนกันเด้อค่ะท่านผู้ชม เอ่อพ่อได้ตัวใดพ่อ
ไอ้สุดสุดมันออกเก้าหนึ่งอันผมได้สุดออกเก้าหนึ่งข้างบนเก้าเจ็ดผมได้ เข้าทั้งบนทั้งล่างสุดนั้น
โอ้ท่านว่าเมื่อปีที่แล้วไปปลายปี
บ่บ่พ่ออันเอาเอาปีนี้
ท่านว่าปีที่แล้วปปีนี้เขาสุกงวดเลย
เอาเอาปีนี้พ่ออันอันปีไก่เฮาบ่ต้องย้อนก็ได้ค่ะหลาย
ครับ
ค่ะ ปีนี้วันที่สิบเจ็ดอันอ่าเลขออกหกหนึ่งพ่อได้ตัวใดค่ะ
ได้หกกับแปด
ติดหกค่ะ
ติดหก
งวดสองมาล่าสุดเมื่อวานนี่พ่อเมื่อก่อนนี่เนาะ
เก้ากับหนึ่ง
เก้ากับหนึ่งติดเก้าค่ะ งวดนี้ได้พ่อบานนี้
สองกับสาม
อ
สองกับสามครับผม
ื มสองกับสามค่ะสองกับสามนี่พ่อคิดว่า เอ่อ เลขสิมีศูนย์ลางบ่พ่อ
แต่ว่าศูนย์ก็น่ามาดิเพราะว่ามันสามตัวแหม
ศูนย์ อืม
แต่ว่าผมว่า
ตัวปก
ผมว่าตามวิเคราะห์ของผม
ค่ะ
ผมว่าเลขสิบเป่า
ล่างบ่พ่อ
บ่เป่าก็หาบ เทั้งล่างทั้งบนล่ะเว้าร่วมกัน
โอ้
โอ้เว้าร่วม
ต้อง
เลข
กัน
มี
งวดนี้บ่เป่ากะหับ
อืม
จังไดก็ว่ากัน เลขมันออก ไอ้สามตัวหน้าสามตัวหลังนั่นมันออกหาปัวมันออกเบิ่นเบิดแหม
ค่ะ
หกศูนย์เจ็ด
มันมาออกอ่าสี่ห้าสี่กับห้าสี่สี่เด้
อืม ครับผม
มันสิคันมันเป็นจังซี่มันมักสิออกเป่าเด้เลขบ่เป่ากะหับ
อืมบ่เป่าก็หาบงวดนี้
แต่ว่าก็อย่าฟ้าวเสียอั่นเบิ่งเบิ่งไปก่อน
ครับ
ค่ะ เบิ่งไปก่อน ปีหนึ่งเพิ่นก็ถูกหลายงวดอยู่เลขล่างพ่อเอ่อ วิเคราะห์เลขล่างให้นำเชียเบิ่งแหน่พ่อว่าเฮาสิเอาสองกับสามนี่ไปประกบกับตัวใดดีพ่อ
ครับ
ในใจนี่
ผมก็สิไปตัดใช้แต้มนี่แหล้ว แต้มมันมีแต้มศูนย์แต้มสามแต้มสี่แต้มห้าแต้มหกแต้มเก้า
อืม
เลขสองตัวแต้มศูนย์ก็มีเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งบ่ได้
เก้าหนึ่งบ่ติดของพ่อ
เก้าหนึ่งติดคู่แล้ว
แม่น
ติด แต้มศูนย์ก็สิมีได้แต่แปดสองก็ไปติดเลขบัตรอาจารย์ผู้เห็นบ่
อืมบ่ได้อีก
อืมแปดสอง
ครับ
ค่ะ
ตัวที่สิได้ก็คือสามเจ็ดตัวเดียว
โอ้สามเจ็ดตัวเดียว
สามเจ็ดตัวเดียวทีนี้คือแต้มศูนย์เด้เพิ่นคิดแต้มมาแล้ว
ค่ะ
อืมสาม
ครับ
สามเจ็ดเขียนไว้ก่อน
สามเจ็ดนี่คือตัวหนึ่งแล้ว
ค่ะ โอ้มักคือน้อวิเคราะห์แบบนี้
ครับ
เว้าเสียงแบบดีพร้อม
เอา มันมันเป็นจังซี่เด้
ครับ
ค่ะ
มันมันต้องเอาเลขสามกับเลขสองมาจับใส่ใส่แต้มร่วมเลยของผมบ่หลุดเด้วังหนึ่งเข่าเทั้งบนเทั้งล่าง
ค่ะ
เข่าแต้มแต้มเก่า
แต้มเก้า
อืม
ครับส่วนบางหนึ่งก็แต้มแต้มหกตัวคือกัน
ค่ะ
แต้มหกตัวก็เข่าแต้มเก่าเข่าเทั้งบนเทั้งล่าง
เลขเลขพอตั้งแต่เฮ็ดมาอั่นร่วมปีกายพอมันมันเคยกอดข้อกันบ่พอ
เลขเด่นไหมพ่อเลขวิ่ง
แม่น
โอ้กอดเด้สุดที่ผมถือเก้าหนึ่งน่ะมัน มันกอดคอทั้งทั้งข้างบนทั้งด้านล่างเลย
ค่ะ
อืมเพราะว่าถ้ามันกอดข้อกันมันก็สิเป็นแต้มหาเนาะ
สองกับสามบ่พ่อ
แม่น
แม่น
สองกับสามก็สิเป็นแต้มหากันอยู่อยู่ในแต้มของเพิ่นคือกัน
อ๋อ อันที่เขียนไว้ศูนย์สามสี่ห้าหกเก้านี่คือแต้ม
แต้มร่วมให้ให้สองตัวนี่ไปร่วมกับอันใดก็ได้ให้ได้ตามนี้
ครับ แม่น
กษัตริย์น้ำเชี่ยขอเอ่อถ้าสองกับสามนี่ ว่างตัวใดไว้หลักสิบดีพ่อ
โอ้อันนี้ผมผมบ่เก่งซ้ำไอ้พวกอาจารย์ชายแดนเนี่ยผมบ่เก่งปาน
อืม บ่ได้ปักหลัก
เอาบ่ได้ปักหลักก็สั่นขอเป็น
ครับ
สามสองเพราะว่ามันรวมันใส่แต้มหาได้ไง
แต้มหาเลย
ค่ะ
ใช้แต้มหาได้
ส่วนตัวน้ำเชี่ยมักตัวใดสองสาม
เอ้าก็มักสามเหรอเนาะ
ถ้ามักสามให้พอจับเลยนี่ แต้มในนี่ให้
แต่ว่าน้ำเชียมักสองกับสามอยู่
โอ้มักสองกับสามอยู่
เพราะว่าสองมันติดอาจารย์ม่อมแม่ม
แต่ว่า
<laughs>
อืม
แต่ว่าไอ้สามสามมันสามมันหลุดมาอยู่สี่หางวดแล้วเด้
สูตรที่ได้สามนี่บ่พ่อ
แต่สอง แต่สองนี่หลุดมาเจ็ดงวดแล้วสอง
รถคือว่าบ่มาบ่พ่อ
สังเกตว่า มันมันเป็นเลข เดี๋ยวผมกำลังหาเลขไอ้ที่ว่า เลขที่หนามากนี่เลขเลขที่เด่นเด่นสุด
อืม
คันเลขอาจารย์ตู้มันหนักแบบมันก็ส่งคือของเพิ่นเด้
ทรงคือ
ผมว่า
ครับผม เพิ่นก็ถือว่าเอาอยู่หลายงวดอยู่ครับ ระดับแปด
เลขเด่นผมมี มีสามมีสี่มีห้ามีสามมีสี่มีห้ามีเจ็ดมีเก้าเด่นสุด
เอ่อชุดนี้สิไปประกบใส่เลขสองกับสามบ่พ่อ
ทั้งบนทั้งล่างเลขช่วงนี้บ่ได้เรียกหน้า
โอ้
โอ้
บ่ได้เรียกนานี่
แต่ว่าเด่นสองกับสามนี่คือ
เลือกล่าง
คือลางอย่างเดียวแม่นบ่พ่อ
ครับสองกับสามนี่ล่างอย่างเดียวบ่ต้องขึ้นบน
อืม ค่ะ
บางบางเที่ยมันก็มาไอ้มาบนมาล่างเด้คือคือสุดมันออกอ่ะเก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งผมก็ได้
ค่ะ
ผมก็ได้เลขวิ่งล่างหันเก้ากับเก้ากับศูนย์
อืม อันพ่อตัวเด่นสามสี่ห้าเจ็ดเก้านี่อันเฮาสามารถเอาสองเฮานี่ไปประกบเขาได้บ่พ่อ
ไม่ต้องให้มันลงแต้ม
อืมได้แต่ว่าให้มันลงแต้ม
ให้ลงแต้มตามนี้ครับ ศูนย์สามสี่ห้าหกเก้า
ค่ะอ่ะศูนย์สามสี่ห้าหกเก้านี่คือแต้มล่างอย่างเดียวแม่นบ่พ่อ
ทั้งบนทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ้
อ๋อเทิงบนเทิงล่าง
แต่บนล่าง
แต่ว่าคันเทิงบนเทิงล่างนี่คันสามเจ็ดที่พอบอกมานี่ มันสามารถไปบนได้ตัวนี่
ได้คือกัน แต่ว่าผมคันมันสำหรับผม ผมเน้นล่างอย่างเดียว
อืมสำหรับพ่อพ่อการันตีล่าง
เนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าเลขเลขสองตัวนี้ของผมมันติดล่างเลย
เลขติดล่าง
ครับ
กระเท่ากระเท่ากับว่าเลขแต้มของพอศูนย์สามสี่ห้าหกเก้าถ้าพี่น้องมีเลขเด่นมากก็แต้มใส่พอ
ครับ ว่าไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ศูนย์ศูนย์สามสี่ห้าหกเก้าเนี่ยมันเป็นเลขแต้มสองตัวร่วมกัน มันดิมันจะเป็นแต้มนี่อะนะ
ครับผม
อืม
คือแต้มศูนย์นี่เก้ากับหนึ่งเก้ากับหนึ่งมาบ่ได้ก็ตัดออกสินะ
พ่อต้องมีเลขเลขดับคูมาตัดอีกเนาะ
สี่กับห้านี่บ่ได้ตัดสามสามกับห้าบ่ได้ตัด
อืม
ผู้ใดสิว่าดังมาแต่น้อยๆก็อย่าสามกับห้าบ่ต้องเล่น
ครับสามหาบ่ได้
ห้ากับสี่บ่ต้องเล่น
สามหาประกบคู่สามหาบ่ต้องเล่นแม่นบ่
แม่น
บ่ต้องเล่นทั้งบนทั้งล่างเลย
อืมสามห้า
เอาเก่ามาเชียร์ขอ ขอให้พอจับจับสามดูพ่อสามนี่ไปไปนอกจากสามเจ็ดนี่กับสามสองนี่สามได้แน่นะพ่อ
สามมาขันมันเข่าแต้ม
ครับ
สามสามเข่าแต้มกับสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
ครับผมสามหนึ่ง
มีสามหนึ่งแล้วก็มีสามศูนย์
สามศูนย์อู้เขาเด้อ
สามศูนย์นี่คือเขาแต้ม
สามหกนี่ก็สามหกนี่ก็มันก็เข้าแต้มแต่มันเลขออกแล้ว
อืมเป็นตัวเก่า
กันไว้ก็ได้
กันไว้ก็ได้
สามเก้ามีบ่ได้เลย
กันสาม
กันสามหก
สามแปดสามแปดก็บ่ได้ เข้าได้แต่สามเจ็ดตัวเดียวเท่านี้
ครับมีเท่านี้
อืมเท่านี้
มีเท่านี้ถ้าสาม
ถ้าเป็นสองเด้พ่อบัดนี้
สองก็เป็นสองสาม
อ่าสองสาม
สองสามเฮาเขียนแล้ว
อ่า
สองสี่
สองสี่
สองสี่ครับสองแปดสองแปดติดของอาจารย์ตัวสองแปด
สองแปดติด
เอาเอาไว้แน่รถก็ได้พ่อ
แล้วก็สองเจ็ด
เบาๆก็ได้ สอง
สองเจ็ด
สองเจ็ดกับสองแปด
กันสองแปด
ครับ
อืม
แล้วก็สองสอง
เบิ่น
สองสอง
ครับ
ค่ะ
แต้มสี่
อืม
ครับอีกสองหนึ่งสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
อืมแต้มสามสองหนึ่ง
ครับ มันก็เท่านี้ครับ
ได้ซ้ำนี่
พ่อแต่แต่ละงวดที่ผ่านมาพ่อพ่อสิเฮ็ดแบบนี้ เลขพ่อมันเดินดีแม่นบ่พ่อประกบคู่แล้วมันเข้าเห็นผลแม่นบ่ค่ะ
โอ้ยคาดยากเด้อล่ะ
โอ
อืม้ ใส่แต้มร่วมครับผม
ค่ะ พลาดยาก
พลาดยาก เนี่ยให้พอวิเคราะห์แล้ว
โอ้ สุดยอดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ตะกี้ ตะกี้ผมก็บ่อัน ผมก็บ่ได้หัวซ่าในบ้านนี่ผมไปไล่เบิ่งนะครับโอ้สัมพอมันซื้อเลขบ่ถือว่า
อืม
มันมันต้องมีแต้มมันกัด มันเข้าแต้ม
อืม
ค่ะ
มันซื้อเข้าแต้มมันก็เลยได้ก็เลยเข้า
เข้าแต้มบนนี่บนบ่ถนัดแม่นบ่พ่อ
บนบนนี่มันหาตัวจับบ่ได้
เลขวิ่งมีบ่พ่อ
เลขวิ่งเลขวิ่งบนนี่ผมก็บ่ถนัดคือกันแต่ว่ามันก็ได้มาอยู่เป็นบางช่วง
อื ม
ครับ
ค่ะ แต่แต่กับเดินบ่ยาวคือลางค่ะ คือบ่ถนัดค่ะท่านผู้ชม
วัฒนะ แต่พอมีเด็ดๆพอเจ็ดมาอีกทีหนึงก็ได้ครับผม
ค่ะ
บน
เอาพ่อบาดนี้ โอ้พ่อเว้าเนียนๆไปนะ ค่ะ
แต่ว่ามันมีสองตัวกับบ่หลุดคือกัน มันมันเป็นเป็นได้ทั้งบนทั้งล่าง
บน
มันมีสองตัวกับบ่หลุดคือกัน
อืม บนล่าง อันนี้บนล่างเลยเนาะพ่อ
แมน
ตัวใดพ่องวดนี่
มันต้องหาก่อนนาก็สิได้
อืม เดี๋ยวน้ำเชี่ยโทรหาใหม่เด้อพ่อ
ครับ
วันหลังก็ได้ค่ะ เอาน้ำเชี่ยก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อ
ครับครับ
ค่ะขอบพระคุณพ่อหลายๆอยู่ดีมีแรงเด้อพ่อ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปตามเพิ่นอีก
ครับ นี่มาเน้นสายบสายลางกันเนาะ
โอ้เพิ่นเว้าแบบว่าเนียนๆแบบเฮาให้เฮาสัมภาษณ์แบบว่าเอ่อชิลๆแบบนั้นเลยเนาะ
แม่น แม่นเพิ่นเว้าคล้ายๆปูเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่แม่นปู
ค่ะ บ่บ่บ่
แม่นเพิ่นนิ่งนะ
ค่ะนิ่ง
ครับ
เพิ่นใช้สมาธิมากค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ให้เฮาได้ถามสอเพิ่นก็ตอบค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แม่นหรือบ่แม่นก็เบิ่งไปก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เพราะว่าพ่อเพิ่นก็บ่อยากให้สัมภาษณ์นำเชียก็อยากให้พี่น้องพ่อพ่อเว้าหลังไมค์กับพ่อเพิ่นก็วิเคราะห์ดีนำเชียก็เลยอยากให้พี่น้องอ่า
ฟัง
เบิ่งค่ะ
ครับ
กับคือจังอาจารย์หลายท่านจังซี่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ที่เพิ่นวิเคราะห์อยู่ในคลิปเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาเอ่อเพิ่นก็ให้เลขวิ่งล่างสองกับสาม
ครับ
ค่ะ เพิ่นให้แต้ม
แต้มพร้อม แต้มร่วมสองตัวเด้อครับพี่น้องเพิ่นมีแต้มร่วมสองตัวศูนย์สามสี่ห้าหกเก้าครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ
นำเชียร์เก่ามาเชียร์ก็เลย ให้พอคัดเลขนี่ละครับผมสองกับสามนี่ละไปประกบกับตัวได้ได้แน่ครับผมเพื่อจะให้เกิดเป็นแต้มเนาะ
ค่ะ
ครับสองตัวรางก็จะมีบางตัวก็ติดดับเนาะเพิ่นก็ตัดออกครับผม
ค่ะ
ครับก็ถ้าถ้าสามมากก็จะมีสามเจ็ดครับผมสามสองครับสามหนึ่งสามศูนย์
ค่ะ
กันตัวเก้าก็คือสามหกครับผมครับ
เพราะว่าเพิ่นย้านสามหกเพราะว่ามันออกบนแล้วค่ะมันแล่นลงล่าง
อืม ครับ
ค่ะ
อันนี้คือแต้มร่วมที่ว่าเพิ่นเอาร่วมกันให้ได้ตามแต้มนี้นะครับผมบันนี้สองก็จะมีสองหนึ่งครับพี่น้องเนาะสองหนึ่งก็แต้มสามเนาะ
ค่ะ
สองสองสองสี่สองเจ็ดกันสองแปดครับผม เพื่ออาจารย์ผู้คนดับเบิลยูเนาะเพราะมันได้แต้มศูนย์
ค่ะ ค่ะ
สองแปด
ป๊าดปีที่แล้วเขายี่สิบงวดถูกเลข
โอ้สุดยอดดีๆ
ค่ะ
สองตัวมาหนึ่งตัว
FC ก็ว่าถูกปานนั้นสิบ่รวยก็ถูกแบบว่า เอ่อพ่ออยู่จั่งซี้แหมค่ะท่านผู้ชม
แม่นแล้วแต่เพิ่นจะเล่นหลายบ่หลายเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
บางเที่ยเราก็อาจจะเชื่อสูตรเราบ่จั่งซี้เนาะ
ครับ
ค่ะ สิเป็นทำนองจั่งซี้เนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ตัวเด่นบนล่างพอเพิ่นให้สามสี่ห้าเจ็ดเก้า
ครับ
เนาะ
แม่นเนี่ยไปลองเบิ่งครับผม
ค่ะ อันนี้เด่นบนล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ แต้มเพิ่นนี่ใส่ได้ทั้งบนทั้งล่างเด้เพิ่นว่า
แม่นแม่นเว้าในคลิปเนาะเพิ่นว่า
ค่ะ
ใช้ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ แล้วก็เลขเด่นเพิ่นก็ใส่ได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าอันสองกับสามนี่ปักหลักคือล่างค่ะท่านผู้ชม
ครับ
วิ่งนี่ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ได้ฟังได้สนทนาได้ยินกับพ่อเบา
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม พ่อจากนนทบุรีค่ะท่านผู้ชมค่ะอ๋อสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้คลิปนี้ยาวเด้อค่ะท่านผู้ชม